เฉลย PAT หนึ่งปีห้าห้า ข้อที่ยี่สิบสอง เขาให้ตารางมานะคะ แล้วโจทย์บอกว่าถ้าอายุต่ำสุดของพนักงานคือ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ วิธีทำ เราก็ต้องหาความถี่ แล้วก็จุดกึ่งกลางของมันก่อนนะคะ อายุนะคะเขาให้มาก็คือ ยี่สิบเอ็ด ปีเริ่มต้น แล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีในแต่ละชั้นนะคะ
เลือกอะไร ฮะ เป็นไปเบิ่งก่อน มันมีคนเนี่ย ที่ไป สองกับสาม ได้
แล้วเขาก็ให้ความถี่สะสมของเรามานะคะ ก็คือพวกนี้ ความถี่หาได้จากความถี่ในชั้นแรกก็เท่ากับ เก้า แล้วชั้นต่อไปก็คือเอาอะไรมาบวก เก้า แล้วได้ สิบเจ็ด ก็คือ แปด ชั้นต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ บวกกันไปเรื่อยๆ และจุดกึ่งกลางนะคะ หาได้จาก เอาแต่ละชั้นมาบวกกัน แล้วก็ส่วนด้วย สอง เท่ากับ ยี่สิบสาม ชั้นต่อไปก็ทำแบบนี้นะคะ ชั้นแรกจะได้ ยี่สิบสาม ชั้นต่อไป ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบแปด สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบแปด ซึ่งเขาให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็ใช้สูตร x bar เท่ากับ sum ของ fi xi ส่วนด้วย n แล้วเราก็จะแทนค่าตัวเลขลงไป ได้ว่า เก้า คูณ ยี่สิบสาม บวก แปด คูณ ยี่สิบแปด บวก เจ็ด คูณ สามสิบสาม บวก สิบสาม คูณ สามสิบแปด บวก หก คูณ สี่สิบสาม บวก เจ็ด คูณ สี่สิบแปด ส่วนด้วย ห้าสิบ นะคะ แล้วพอบวกกันออกมาได้ก็จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนด้วยจำนวนทั้งหมดคือ ห้าสิบ ตัดกันออกมาก็จะเหลือ สามสิบห้า ค่า x bar ของเราก็เท่ากับ สามสิบห้า เป็นคำตอบในข้อที่หนึ่ง